สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำการใช้โปรแกรมดูดาวเบื้องต้นนะครับ โปรแกรมที่ผมจะใช้เป็นตัวโปรแกรมที่ฟรีนะครับ ชื่อว่า Stellarium นะครับ สามารถที่จะใช้ได้หลากหลายระบบปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Linux นะครับ Mac OS นะครับ Windows นะครับ หรือถ้าใครที่ไม่ต้องการติดตั้งนะครับ ก็สามารถที่จะรันบนเว็บได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าในครั้งนี้นะครับ ผมจะติดตั้งลงไปที่เครื่องนะครับ 64 บิตนะครับ ผมก็จะคลิกดาวน์โหลด ตัวติดตั้งนะครับที่ตรงนี้นะครับ ใช้เวลาโหลดนะครับประมาณ 1 นาทีนะครับ ขนาดของไฟล์อยู่ที่ 343 เมกะไบต์นะครับผม ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีโดยประมาณนะครับ เจ้าตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ใช้ดูดาว เป็นพื้นฐานได้เลยนะครับ มันก็เป็นโปรแกรมที่ฟรีด้วยนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ ตัวโปรแกรมก็ มีขนาดเล็กไม่หนักเครื่องนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งลักษณะการใช้งานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ซึ่งผมก็ได้ดาวน์โหลด ไฟล์ติดตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ ก็รันไปเลยนะครับ การติดตั้งก็เหมือนโปรแกรมทั่วไปนะครับ โอเค ก็ปล่อยวิ่งเลยนะครับผม ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะติดตั้งเสร็จนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเปิดตัว Stellarium ขึ้นมานะครับ ซึ่งเวอร์ชันที่ผมใช้ก็จะเป็น Stellarium นะครับ 23.1 นะครับ เป็นเวอร์ชันนี้ โอเคนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะ ไปดูที่ กลุ่มดาวต่างๆนะครับ ผมจะแนะนำให้ดูเบื้องต้นกันนิดนึงนะครับ ที่ด้านซ้ายนะครับ ที่ด้านซ้ายนะครับให้เพื่อนๆนะครับ มาเช็คดูว่า มันจะ แสดงตำแหน่ง location ของเราถูกหรือเปล่านะครับอย่างเช่น ตรงปุ่มนี้จะเป็นที่กรุงเทพนะครับหรือว่า Bangkok นะครับ ก็ถูกต้องนะครับ ผมดูที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับ เวลา วันที่ 3 เดือน 4 นะครับ 2023 นะครับเวลา 23:40 น.โดยประมาณนะครับก็ ถูกต้องนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับเปิดมาแล้วก็ location ไม่ตรงหรือว่าเวลาไม่ตรงนะครับเราสามารถที่จะ ปรับได้นะครับที่แถบด้านซ้ายมือแถบ นี้นะครับก็คือ ปุ่มแรกนะครับจะเป็นหน้าต่างที่ตั้งนะครับก็ให้เราลองคลิกเข้าไปดูนะครับ เราจะต้องเลือก location ที่เราดูนะครับอย่างเช่น ตรงนี้ขึ้นมาแล้วว่า Bangkok นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมอยู่เชียงใหม่นะครับ ผมก็จะ พิมพ์เข้าไปนะครับ ในนี้จะมีฐานระบบอยู่แล้วนะครับ เชียงใหม่นะครับ โอเคได้แล้วนะครับเป็นเชียงใหม่แต่ว่าเนื่องจากครั้งนี้อยู่ที่กรุงเทพนะครับผม ก็จะใช้ location ที่กรุงเทพนะครับเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ แถบที่2นะครับก็จะเป็นในแถบของ วันที่ แล้วก็เวลานะครับ เราสามารถที่จะ ปรับให้มันตรงได้นะครับอย่างเช่นวันนี้วันที่3เดือน4ปี2023นะครับเวลา 23:42 น.นะครับอันนี้ก็ตรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครต้องการที่จะ ดูดาว ล่วงหน้านะครับอย่างเช่นต้องการดูวันที่10นะครับเดือน4นะครับก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนได้นะครับอยากจะดู ช่วงเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเราสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนได้นะครับเหมือนเราต้องการรู้ล่วงหน้านะครับว่าช่วงเวลาไหนกลุ่มดาวไหนจะขึ้นอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับที่แถบเวลาตรงนี้นะครับ โอเคปิดไปนะครับ ทีนี้ อีกปุ่มหนึ่งที่สำคัญก็คือหน้าต่างการค้นหานะครับ หน้าต่างการค้นหาตัวนี้สำคัญยังไง สำคัญตรงที่ ถ้าเกิดว่าเรามีดาวที่เราสนใจนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเป็นดาวเคราะห์อย่างเช่น ดาวอังคารนะครับ ดาวศุกร์ดาวเสาร์นะครับเราอยากซูมเข้าไปนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงพื้นผิวมันเป็นยังไงนะครับเราสามารถที่จะ ใช้ฟังก์ชันตัวนี้ในการค้นหาเข้าไปดูได้ยกตัวอย่างนะครับผมจะพิมพ์คำว่า Mars เข้าไปนะครับซึ่งเป็นดาวอังคารนะครับ โอเค ในตัวซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะ หาดาวอังคารให้นะครับผม อันนี้จะอยู่ที่ด้านหลังต้นไม้ต้นนี้บังนะครับ มองต้นไม้ต้นนี้จะบังอยู่นะครับผม เราสามารถที่จะดูได้นะครับ ซูมเข้าไปดูได้นะครับ เราจะต้องเลือก พื้นนะครับออกไปซะก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ไม่บังนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ ปุ่มนะครับที่อยู่บนเมาส์นะครับ เลื่อนเข้านะครับ เลื่อนออกนะครับ ซูมหมุนซูมดูได้นะครับ พูดผิดนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะของพื้นผิวดาวอังคารนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นปุ่มฟังก์ชันการใช้งานเบื้องต้นนะครับ กลับมาที่ภาคพื้นดินของเรานะครับ โอเค การดูดาวที่ง่ายที่สุดนะครับ เราจะใช้ทิศเหนือนะครับ เป็นทิศอ้างอิงนะครับ จะเสมือนว่าเรายืนอยู่บนพื้นนะครับ ผิวโลกนะครับ เราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ แล้วก็แหงนหน้าบนท้องฟ้านะครับ ก็จะเจอ กลุ่มดาวที่ หาง่ายที่สุดนะครับ ก็คือ ดาวเหนือนะครับ ดาวเหนือตัวนี้นะครับ จะไม่ เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ มันจะอยู่ที่เดิมนะครับ มันอยู่ที่เดิมยังไงนะครับ ผมจะลองเร่งเวลาดูนะครับ ตอนนี้เป็น 23 นาฬิกานะครับ 45 นาที ถ้าผมลองเร่งเวลาดูนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับว่า ดาวดวงอื่นนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูนะครับ ดาวดวงอื่นจะเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับ แต่ในขณะที่ดาวดวงนี้นะครับ จะหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับ ก็คือดาวเหนือนั่นเองนะครับ หรือว่าดาวโพลาริสนะครับ โอเค อันนี้เร่งเวลามาจนถึงช่วงเวลาเช้าแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการกลับมาที่เวลาปัจจุบันนะครับ ให้คลิกที่ตรงปุ่มนี้นะครับ กลับสู่เวลาปัจจุบันนะครับ เป็นเวลา 5:47 น.นะครับ โอเคนะครับ เราสามารถที่จะทำอะไรได้อีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขยายในมุมกว้างนี้นะครับ ก็จะพบว่า เราจะพบกลุ่มดาวอยู่หลายๆกลุ่มดาวนะครับ อย่างเช่น กลุ่มดาวตรงนี้นะครับ ดาวเหนือนะครับ ก็จะมีกลุ่มดาวที่ถูกจัดกลุ่มนะครับ อยู่ในกลุ่มดาวที่ชื่อว่ากลุ่มดาวหมีเล็กนะครับ ซึ่ง การจะมองให้ออกครับ เราอาจจะต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็จินตนาการเล็กน้อยนะครับ ในขณะที่มือใหม่นะครับ อาจจะจินตนาการยากนิดนึงนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเข้ามาช่วยนะครับ ในเรื่องของ การจัดเรียงเส้นนะครับของกลุ่มดาวให้นะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ หลังจากที่ผมกดปุ่มเส้นกลุ่มดาวนะครับ ตรงแถบตรงนี้นะครับสังเกตดูเมาส์นะครับ จะพบว่า กลุ่มดาวนะครับถูกจัดกลุ่มนะครับจะมีเส้นของกลุ่มดาวนะครับ อย่างลากถึงกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งกลุ่มดาวเหล่านี้นะครับ ก็จะมีชื่อเรียกอยู่นะครับ เราก็มาคลิกที่ชื่อของกลุ่มดาวนะครับ ตรงแถบที่2นะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ อย่างเช่นดาวเหนือของเรานะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มดาวหมีเล็กนะครับ อาจจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ การจินตนาการ เราอาจจะต้องจินตนาการนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีประสบการณ์มากขึ้นนะครับ การดูกลุ่มดาวพวกนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ ในปุ่มที่3นะครับ ก็จะมีภาพกลุ่มดาวนะครับ ขึ้นโชว์ขึ้นมานะครับ จะเป็นหน้าตาที่แบบว่าเราดูแล้วเราจินตนาการออกได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นกลุ่มดาวหมีเล็กนะครับ ส่วนตรงนี้นะคือตำแหน่งหางนะครับ ดาวเหนือของเราคือตำแหน่งหางของดาวหมีเล็กนะครับผม แล้วก็ กลุ่มดาวหมีใหญ่นะครับ ก็จะอยู่ใกล้กับกลุ่มดาวหมีเล็กนะครับ จะมีลักษณะส่วนที่เป็นหัว ส่วนที่เป็นขานะครับ ส่วนที่เป็นหางนะครับ ซึ่ง ก็จะมีกลุ่มดาวต่างๆนะครับ อย่างเช่นกลุ่มดาวที่สำคัญนะครับ อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเค ทีนี้ กลุ่มดาวที่ปรากฏอยู่ทั้งหมดเนี้ยนะครับ จะมีเรื่องราวโดยเฉพาะนะครับ ที่เชื่อมโยงถึงกันเลยนะครับ อาจจะออกมาเป็นลักษณะที่เป็นนิทานดาวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับ เล่าถึงนิทานดาวให้ฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเคนะครับ ในที่นี้ สำหรับมือใหม่นะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเราใช้ทิศเหนือนะครับในการอ้างอิงในการดูตำแหน่งดาวที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ ดาวที่เราควรจะรู้นะครับก็คือดาวเหนือนะครับ ซึ่งอยู่ตรงทิศเหนือนี่เองจะไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มดาวหมีเล็กนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเราหา ดาวเหนือไม่เจอล่ะ ดาวที่อาจจะทำให้เรารู้ว่าดาวเหนือมันอยู่ตรงไหนคือตรงไหน เราอาจจะต้องมองดาวลักษณะดาวกลุ่มดาวอื่นนะครับ อย่างเช่นดาวหมีใหญ่นะครับ ให้ออกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าตรงนี้นะคือกลุ่มดาวหมีใหญ่นะครับ เราก็สามารถที่จะดูด้วยสายตาได้ว่า ดาวสองดวงตรงนี้นะครับ ที่อยู่ตรงกลางนะครับมันจะมีชื่อเรียกอยู่นะครับ ถ้าเราซูมเข้ามาใกล้ๆชื่อว่าเมลักกับดูเบ้นะครับ เราสามารถ ที่จะลากเส้นตรงนะครับ ผ่านดาวสองดวงนี้ นะครับ ไปทางทิศเหนือนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเจอกับ ดาวเหนือนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มดาวนะครับ ที่ใช้ค้นหาดาวเหนือ จะมีอยู่ 3 กลุ่มดาวนะครับ ที่สามารถใช้อ้างอิงได้ง่ายนะครับ ก็คือกลุ่มดาวหมีใหญ่นะครับ กลุ่มดาวแคสซิโอเปียนะครับ หรือว่าคนไทยจะรู้จักกันในนามดาวค้างคาวนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มดาวหนึ่งก็คือกลุ่มดาวนายพรานนะครับ ที่สามารถที่จะใช้ชี้หาตำแหน่งของดาวเหนือก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ปุ่มอื่นที่เรายังไม่ได้ดูนะครับ ก็ อย่างเช่นตรงปุ่มซูมนะครับ ถ้าปุ่มซูม ไม่ใช่ครับ ตรงนี้จะเป็น ทำให้วัตถุที่เลือกมาอยู่ตรงกลางจอนะครับ สมมุติว่าเราเลือกดาวตรงไหนนะครับ เราจะซูมดู เราก็ต้องเลือกให้มันอยู่ตรงกลางจอก่อนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมชี้ไปที่ดวงจันทร์นะครับ ผมจะซูมดูดวงจันทร์ว่าลักษณะพื้นผิวของดวงจันทร์เป็นยังไงนะครับ ผมก็จะต้องมา ที่ กลางจอก่อนนะครับ ปรับให้อยู่กลางจอก่อนนะครับผม แล้วก็ หมุนตรงลูกกลิ้งของเมาส์นะครับ หมุนเพื่อซูมดูนะครับ ลักษณะพื้นผิวของดวงจันทร์นะครับ เราสามารถที่จะดูได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวศุกร์ นะครับ ดาวเสาร์อยากจะเห็นวงแหวนของดาวเสาร์ก็สามารถที่จะ ซูมดูได้นะครับ ถ้าจะหาดาวเสาร์เราก็สามารถที่จะค้นหาได้จากแถบตรงนี้นะครับ ก็พิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ อย่างเช่น ดาวเสาร์ก็คือ Saturn นะครับ ครับ ก็เลือกนะครับ ถ้าเกิดว่า พิมพ์หา Saturn นะครับ แล้วเจอลักษณะแบบนี้ แสดงว่า ในซีกโลกของเรานะครับ ในขณะนี้จะมองไม่เห็นดาวเสาร์นะครับ วิธีการจะดูก็คือให้เราเอาพื้นออกนะครับ พื้นโลกออก นะครับ โอเค ซึ่งมันจะทะลุไปหาดาวเสาร์นะครับ เราก็สามารถที่จะ เลื่อนปุ่มที่อยู่บนเมาส์นะครับ ซูมเข้าไปหาดาวเสาร์นะครับ ซูมเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเห็นลักษณะดาวเสาร์นะครับ มีวงแหวนเหมือนกับที่เราเรียนมาเลยนะครับ แล้วก็ เคยได้ยินว่า ดวงจันทร์ไททันนะครับอาจจะเป็น ดาวดวงหนึ่งนะครับที่คล้ายกับโลกของเราเลยอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ลองหาดูนะครับ ดวงจันทร์ไททันนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะ กลับมาเหมือนเมื่อกี้นะครับ เราก็ซูมออกไกลๆเลยนะครับ แล้วก็ ไปเลือกพื้นโลกให้กลับมานะครับ โอเคนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ เราสามารถที่จะ เร่งเวลานะครับ หรือว่าย้อนกลับเวลานะครับ ในการดูว่า ในช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลานะครับ ดาวมันมีการหมุนยังไงนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของโลกของเรานะครับ มันหมุนรอบตัวเองนะครับ เลยทำให้ตำแหน่งของดาวครับ มันมีการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งเวลาไปเรื่อยๆนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่ม ตรงนี้นะครับ คลิกครั้งที่2นะครับ ครั้งที่3 เวลาสังเกตเวลานะครับ จะไหลเร็วขึ้นนะครับ ยิ่งถ้าคลิกอีกครั้งหนึ่งเวลาก็จะยิ่งไหลเร็วขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เที่ยงคืนนะครับ ถ้าผมต้องการเร่งให้เร็วขึ้น ผมก็คลิกที่ ตรงนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โหเร็วเลยนะครับ เป็นชั่วโมงเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้เวลาตี 3ตี 4แล้วครับ กำลังจะสว่างนะครับ พอสว่างมา จริงๆมีกลุ่มดาวนะครับแต่ว่าเราจะโดนแสงอาทิตย์บดบังไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือช่วง 8 โมงเช้านะครับโอเคนะครับ ช่วง8 โมงเช้าจริงๆอ่ะ จริงๆมันจะมีกลุ่มดาวอยู่เต็มท้องฟ้าครับผม แต่ว่าเราจะมองไม่เห็นเนื่องจากแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือจากการบดบังของบรรยากาศของโลกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูว่า ในช่วงกลางวันนะครับ ของเวลาที่เราเร่งไปอะครับมันมีดาวดวงไหนอยู่บ้างนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกที่ ตรงนี้นะครับเราเอาบรรยากาศออกไปนะครับ ลองคลิกดูครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าโลกไม่มีบรรยากาศนะครับเราก็จะมองเห็น ดาวที่อยู่บนท้องฟ้าเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับเราจะมองเห็นเป็นกลุ่มดาวนะครับ เหมือนช่วงกลางคืนเลยนะครับ โอเคนะครับก็ ค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับสำหรับพื้นฐานของการดูเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดว่า เพื่อนๆนะครับลองใช้ตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับแล้วติดขัดตรงไหนหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถที่จะ คอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างได้นะครับผมก็ เดี๋ยวถ้าเจอคำถามเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาตอบคำถามให้นะครับ แล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับก็คือกลุ่มดาวแต่ละชื่อนะครับที่เขาตั้งขึ้นนะครับ มันจะมีที่มาที่ไปนะครับซึ่งจะสัมพันธ์กับนิทานดวงดาวอีกทีหนึ่งนะครับ แม้แต่ทางช้างเผือกนะครับที่เราเห็นเป็นริ้วๆนะครับเป็นเส้นเส้นแบบนี้นะครับก็มีนิทานเหมือนกันนะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็ลองคอมเมนต์ที่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทำอีกเป็นคลิปหนึ่งนะครับมาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับต่อการเรียนรู้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับกดติดตามหรือว่ากดแชร์นะครับไปให้กับคนรู้จักนะครับหรือว่าคนที่สนใจนะครับอาจ จะเป็นความรู้พื้นฐานสำหรับเขานะครับในการที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวของดวงดาวหรือว่าดาราศาสตร์ในเบื้องต้นได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ